เช็คด่วน 5 นิสัยอันตรายที่ทำให้ชีวิตคุณย่ำอยู่กับที่ ข้อที่ 1 ใช้ชีวิตแบบไร้เป้าหมายค่ะ เมื่อคุณไม่มีเป้าหมาย คุณก็เหมือนใช้ชีวิตแบบเรือที่ไร้หางเสือ ชีวิตคุณก็จะสเปะสปะและไม่มีทิศทางค่ะ และที่แย่กว่านั้นนะคะ ถ้าคุณไม่มีเป้าหมาย คนที่เขามีเป้าหมายเนี่ยเขาก็จะยัดเยียดเป้าหมายเขามาให้คุณทำ 2. ทำหลายอย่างพร้อมๆกัน การที่คุณเนี่ยมีนิสัยอันตรายในการทำหลายๆอย่างพร้อมๆกัน มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างเดียวค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกว่าคุณกำลังโฟกัส 5 อย่าง แปลว่าคุณไม่ได้โฟกัสอะไรเลยค่ะ ในหนังสือ The One Thing นะคะ เขาได้พูด keyword หนึ่งไว้ที่น่าสนใจมากๆค่ะ การที่เราโฟกัสกับสิ่งสิ่งเดียว และทำให้ดีขึ้นจะสำเร็จมากกว่าการที่เราเนี่ยนะคะ ปล่อยพลังโฟกัสไปกับหลายๆสิ่งค่ะ ดังนั้นคำถามที่คุณควรถามกับตัวเองในวันนี้ค่ะ คือ อะไรคือสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมาย และ 3 ค่ะ คือการผัดวันประกันพรุ่ง คนล้มเหลวส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะบอกคุณว่าเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำเออก็ว่าจะทำแต่ก็ยังไม่ว่างสักที คุ้นๆประโยคนี้เหมือนที่เราเคยพูดไหมคะ นี่คือนิสัยอันตรายค่ะ แต่คนประสบความสำเร็จเขาทำเลยทำเดี๋ยวนี้ ฉันจะลงมือทำโดยไม่รอพร้อม ฉันจะทำเท่าที่ฉันพร้อมในวันนี้ ดังนั้นอย่าเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งนะคะ และข้อที่ 4 ค่ะ คือการกลัวที่จะถาม ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะคะ เวลาเราอยู่ในโรงเรียนเราก็ไม่กล้าที่จะยกมือครูครับหนูไม่เข้าใจครูขาหนูงงอะค่ะ เพราะเรากลัวสังคม กลัวเพื่อนมาหาว่าเรามันโง่ เราไม่รู้เรื่องหรือไงทำไมถามอะไรก็ไม่รู้ เราอะกลัวโง่ เรากลัวคนอื่นว่ามากกว่าการที่เราอะอยากจะหาคำตอบ อย่ากลัวที่จะถาม แต่จงอายที่ไม่กล้าหาคำตอบ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 คือเห็นโอกาสเป็นความเสี่ยง หลายคนนะคะ ไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยค่ะ เพราะไม่ว่าเขาจะเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้ว แต่เขาจะกลัวเจ๊งกลัวล้มกลัวอะไร ทุกอย่างนำทางด้วยความกลัวค่ะ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จจงกำหนดโชคชะตาชีวิตด้วยตัวเอง และปิดความเสี่ยงด้วยความรู้ค่ะ เพราะค่าของความไม่รู้แพงมากๆเลยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเรามา checklist 5 ข้อนี้กันดูค่ะ ไหนใครมี 5 ข้อไหนบ้าง หรือถ้าคุณไม่มีเลย คุณพิมพ์มาบอกหน่อยได้ไหมคะว่า ฉันคือผู้ชนะ